สวัสดีค่ะ ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการเตรียมดินที่จะเพาะเมล็ดต้นกล้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพาะเมล็ดต้นกล้า ฟักทอง หรือว่าต้นกล้าแตงโม และก็มะเขือเทศนะคะ ก็ที่สวนตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววก็จะใช้ ดินพีทมอสนะคะ หรือว่าดินที่เขาผสมมาให้แล้ว มันก็จะเหมาะแก่การเพาะต้นกล้าอ่อนนะคะ นี่ก็ได้มา1กระสอบนะคะ ในราคาถ้าเป็นพื้นที่ประมาณแถวนี้นะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ450 บาทประมาณนี้นะคะ นี่เลยดูดินของเขานะคะ ซึ่ง ทางร้านก็ได้ทำการผสมมาแล้วนะคะ มันก็จะง่ายต่อเราที่เราจะนำมาเพาะเมล็ดต้นกล้านะคะ ก็เลยเลือกของยี่ห้อนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างกระสอบใหญ่นะคะ ค่อนข้างหนัก แล้วก็ต้องทำการเตรียมดินนะคะ เพื่อที่จะเพาะเมล็ดต้นกล้าอ่อนนะคะ ใส่กระบะนะที่เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะมายกกันนะ ใส่กระบะ แล้วก็มันก็จะมีหลุมถาดนะคะ ที่เตรียมไว้นี่เลย นี่ก็คือหลุมถาดที่เตรียมไว้ข้างๆนี้นะคะ จากนั้นเมื่อเราเทใส่กระบะแล้ว เราก็มาทำการ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน มันอาจจะมีแบบบางดินมันอาจจะเกาะกันอยู่นะคะ ก็มาทำให้มันแบบละเอียดเข้าใส่กันนะคะอ้าวคุณแม่มาพอดี แม่มาแล้วนะคะ ก็คือแม่ก็จะเตรียมกระบะอีกตัวหนึ่งมาให้ แต่ว่าเรามีกระบะของเราแล้วนะคะ ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้คุณแม่มาช่วย อันนั้นก็จะเป็นถุงดินนะ ถุงดินที่มัน ที่ซื้อมาไว้นะคะ แล้วก็มาเทใส่กันเลย เอามาผสมใส่กันนะ เราใช้ ความสะดวกนะ ไม่เน้นสูตร ใช้ความสะดวกกับอุปกรณ์วัตถุดิบที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะเอามาผสมผสมกัน ก็เทลงไปนะ เทลงไป มันก็จะเป็นดิน อันนี้ก็ดินปลูกเหมือนกัน แต่มันจะเป็นแบบถุงเล็กๆนะคะ ก็ ซื้อมาไว้นานแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีคุณภาพที่อันนี้อยู่ ก็จะเอามา ผสม กันเพื่อให้มันเยอะขึ้นนะคะ จะได้พอกับการเพาะ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะต้นกล้าฟักทอง หรือว่าการเพาะ ต้นกล้า ของแตงโมนะคะ ไทม์อัพที่วันนี้ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววเนี่ย ได้ทำการ จะผสมดินนะ เพื่อเพาะ ต้นกล้านะคะ แม่ก็มายืนให้กำลังใจ อันนี้ก็วางเผื่อๆไว้นะว่ามันเราอันนี้เสร็จแล้วเราจะเอาไว้ประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แม่ก็มาช่วยผสมดินให้ จากนั้น มาก็ยังผสมดินต่อ ผสมไปต่อนะคะ ผสมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็ผสมไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ที่แบบ ผสมดินนะคะ จากนั้นเราก็ได้แล้วนี่ ดินพีทมอสผสมกับดินปลูกเล็กน้อยนะคะ นี่ก็ถาดหลุมนะ ถาดหลุมนี่เราซื้อมาจำได้ว่า2ถาด50จำไม่ได้ว่าซื้อประมาณเท่าไหร่แต่น่าจะ2ถาด50หรือว่า2ถาด20นี่แหละประมาณนี้ จากนั้นนะคะก็ตักดินเข้า กับ ถาด หลุมที่เราเตรียมไว้นะคะ ไม่ต้องเต็มมากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาเมล็ดของเขาเนี่ย ลงไปในถาดหลุมอีกทีหนึ่งนะคะ นี่กำลังทำเลย แม่มาช่วยอีกแล้ว แม่ได้พลั่วมาจากไหนเนี่ย พลั่วสีน่ารักเชียว นะคะ แล้วก็นำดินใส่ ถาดหลุม ถาดหลุมนี่ประมาณ104หลุมประมาณนี้นะคะ นี่ ตักดินใส่ถาดหลุมไว้ แบบนี้นะคะ นี่ ถึงว่าเราจะใส่เต็มนะ ถ้าแบบว่า เวลาที่เราเอาเมล็ดใส่แล้วก็รดน้ำแล้วอะดินมันก็จะยุบเข้าไปนะคะ นี่แม่ก็เตรียมดินใส่ ถาดหลุมให้ ขอบคุณนะคะ แม่เราใจดีแล้วก็น่ารักมาก เราทำอะไรแม่ก็สนับสนุนเราหมดทุกอย่างเลย แม่คอย support เราทุกๆอย่างเลย โชคดีจังเลยที่มีแม่ นี่นะคะ แม่ก็จะทำการเอา ดินใส่ถาดหลุมให้เรา เราก็ยกถาดหลุมมาให้แม่ ช่วยกันนะคะสองแม่ลูก ช่วยกันทำมาหากินนะคะมามี่ เวลาเรามีกิจกรรมอะไรร่วมกันเนี่ย รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลย นี่นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เอาดินใส่ถาดหลุมก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ปีนี้เรา ปลูกไอ แตงโมด้วยนะ ปีนี้เราจะลองปลูกแตงโมเป็นปีแรกนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเราปลูกฟักทอง อันนี้ก็คือ เมล็ดที่ทำการแช่น้ำอุ่น ประมาณ 6 ชั่วโมง แล้วก็ ทำการห่อใส่ ผ้านะคะ ประมาณ 1 คืนนะ ซึ่งวิธีการนี้มันจะทำให้ รากเนี่ยงอกออกมานะคะ ซึ่งมันก็เริ่มงอกออกมานิดหน่อย นะเห็นไหมคะ มันก็จะมีรากออกมานิดนึง เพราะว่าไว้แค่ 1 คืนนะ นี่เลย อันนี้ก็คือเมล็ดฟักทองนะคะ หลังจากนั้นก็จะทำการนำเมล็ดเนี่ย เพาะใส่ถาด หลุมนะ ได้ชอบตอนนี้มากเลยที่ได้จิ้มจิ้ม นะคะ เราก็จะเอาเมล็ด วางเรียงลงไปนะคะ จิ้มใหญ่เลย โอเค จากนั้นเราก็จะทำการนำเมล็ดฟักทองนะคะ ไปวางนะคะ วางแนวนอนแบบนี้นะ เวลาที่แบบเขาแบบ แตกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แตกต้นขึ้นมามันก็จะ ได้ดูสวยงาม ก็เรียงนอนแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆ ทำอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ เราก็จะวางไปเรื่อยๆนะคะ ตามหลุมเลย วางไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แบบนี้ พอเราวางหลุมไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วเราก็เอาดินกลบอีกทีหนึ่งแล้วก็รดน้ำค่ะ